ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ก็ ตำแหน่งเลขาธิการนี่ก็ว่างเว้นมานะครับแล้วก็ ถึงเป็นเวลา3ปีกว่านะครับก็ ในที่สุดกสทช.เมื่อครบนะครับชุดปัจจุบันครบ5คนตั้งแต่13เมษายน2565เนี่ยก็เริ่มเข้าปฏิบัติตามหน้างานตามหน้าที่นะครับแล้วก็มีกระบวนเริ่มคัดเลือกเลขาธิการกสทช.ในการประชุมครั้งที่ 12/2565 นะครับ นั่นคือวันที่18พฤษภาคม 2565 แต่ต่อมาวันที่ 17 มีนาคม 2566 ซึ่งเป็นเวลานานถึงประมาณ 8 เดือนนะครับเป็นเวลานานถึงประมาณ 8 เดือนประธานกสทช.ได้ออกประกาศ เป็นประกาศประธานกสทช.รับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการกสทช.นะครับแล้วก็ประธานกสทช.ได้ดำเนินการกระบวนการคัดเลือกโดยในการคัดเลือกดังกล่าวก็เปิดโอกาสให้กรรมการสทช.ทุกคนได้เข้ารับการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัครทั้ง9รายแต่ไม่ได้ให้โอกาสแก่กรรมการกสทช.ได้พิจารณาและลงมติด้วย นะครับต่อมาวันที่ 23 สิงหาคม 2566 ประธานกสทช.ได้บรรจุระเบียบวาระการแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการกสทช.และเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับก็เป็นเวลาประมาณ 4 เดือนกว่าเนี่ยกสทช.ได้มีมติในการประชุมนัดพิเศษครั้งที่ 1/2567 และกรรมการเสียงข้างมากก็ไม่เห็นชอบกับกระบวนการคัดเลือกรายชื่อบุคคลที่ประธานกสทช.เสนอให้พิจารณานะครับซึ่งผมกำลังจะนำเข้าไปสู่กฎหมายที่เกี่ยวข้องในไม่ช้านะครับเพราะว่า มีการอ้างถึงกฎหมายด้วย คือสรุปความล่าช้านี่ก็ใช้เวลาประมาณ1 ปี 3 เดือนเศษในการคัดเลือกรายชื่อบุคคลที่เห็นว่าเหมาะสม ให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการกสทช.นะครับ นับตั้งแต่วันที่กสทช.เริ่มต้นการพิจารณาเรื่องคัดเลือกเลขาธิการวันที่ 18 พฤษภาคม 65 จนถึงวันที่ประธานกสทช.ได้เสนอรายชื่อบุคคลที่เหมาะนะฮะ ก็ใช้เวลานานประมาณ1 ปี 3 เดือนเศษแล้วก็มาใช้เวลาอีก148 วันถึงเกือบ5 เดือนในการรอพิจารณาของที่ประชุมกสทช.จะเห็นได้ว่าใช้เวลานานมากนะฮะตำแหน่งก็ยังว่างเว้นอยู่และในที่สุดก็ คณะกรรมการกสทช.ก็มีมติไม่เห็นชอบในการที่จะให้ ไม่เห็นชอบตามที่ประธานเสนอนะฮะว่าให้นายไตรรัตน์เนี่ยเป็นเลขาธิการกสทช.ซึ่งนายไตรรัตน์เนี่ยรองเลขาธิการกสทช.รักษาการเลขาธิการกสทช.ก็ได้ยื่นหนังสืออุทธรณ์มติของกสทช.ดังกล่าวนะฮะก็ทำให้กระบวนการคัดเลือกก็ยังล่าช้าต่อไป ต่อไปผมจะพูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะฮะที่ว่าตีความไม่ตรงกัน กฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ในการเรื่องแต่งตั้ง และถอดถอนเลขาธิการกสทช.คือมาตรา 66 แห่งพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ 2565 ประทานโทษนะ 2553 นะครับ ซึ่งบอกว่าให้ประธานกรรมการโดยความเห็นชอบของกสทช.เป็นผู้แต่งตั้งและถอดถอนเลขาธิการกสทช.นะครับอันนี้ผมขออนุญาตพูดเฉพาะวรรคหนึ่งวรรคเดียวซึ่งเกี่ยวข้องนะครับว่าให้ประธานกรรมการโดยความเห็นของกสทช.เป็นผู้แต่งตั้งและถอดถอนเลขาธิการกสทช.ซึ่งจากการใช้กฎหมายมาตราเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าเรามองย้อนไปตั้งแต่การ พิจารณาแต่งตั้งเลขาธิการกสทช.ตั้งแต่ครั้งที่1สมัยที่ยังมี พลอากาศเอกธเรศ ปุณศรีเป็นประธานตอนนั้นเมื่อ 2554 เนี่ยนะฮะรูปแบบของการรับสมัครเนี่ยเวลาออกประกาศก็ใช้ประกาศของคณะกรรมการกสทช.นะครับแล้วก็ในการคัดเลือกก็เปิดการให้มีการแสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัครนะครับโดยกรรมการกสทช.ทุกท่านก็เข้ารับการแสดงแล้วก็ลงมติรับในวันนั้นนะครับแล้วก็มีการได้ตัว เลขาธิการกสทช.ในวันนั้นเลยและครั้งที่2ต่อมา ก็เป็นสมัยของพลเอกสุกิจขมะสุนทรเป็นประธานนะอันนี้ก็เป็นการต่ออายุของ นายถากรนะครับก็ไม่มีการเปิดรับสมัครเพราะว่าเราไม่มีการแสดงวิสัยทัศน์เพราะเป็นการพิจารณาผลงานนะเพราะว่ากฎหมายอนุญาตให้เป็นได้ถึง2ครั้งแต่ ทั้งหมดต้องไม่เกิน2ครั้งส่วนครั้งที่3นี่ฮะเป็นครั้งนี้ครั้งที่เรามาพิจารณากันเนี่ยก็คือ 2566 เนี่ยศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์เป็นประธานนะครับรูปแบบของการรับสมัครเนี่ย ก็ใช้ประกาศของประธานกสทช.ซึ่งต่างจากเดิมเดิมเป็นประกาศของคณะกรรมการกสทช.นะครับแต่พอครั้งนี้ใช้ประกาศของตัวประธานเองแล้วก็เปิดโอกาสให้กรรมการกสทช.เข้ารับฟังการแสดงวิสัยทัศน์แต่ว่าไม่ให้ลงมตินะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีการ เสนอชื่อในที่สุดนะครับ จะเห็นได้ว่าการตีความกฎหมายเนี่ยแบ่งเป็น2ทางนะครับซึ่งเป็นประเด็นของเรื่องนี้แบ่งเป็น2ฝ่ายความเห็นที่1จากกฎหมายมาตราเดียวกันเนี่ยความเห็นที่1กรรมการกสทช.จำนวน4คนซึ่งเป็นเสียงข้างมากเนี่ยเห็นว่ากสทช.เนี่ยเป็นองค์กรกลุ่ม กระบวนการคัดเลือกและแต่งตั้งเลขาธิการจึงเป็นอำนาจของคณะกรรมการ นะที่จะต้องพิจารณาร่วมกันทั้งหมดในทุกขั้นตอน ส่วนความเห็นที่2ก็เป็นคณะกรรมการกสทช.3 คนนะฮะซึ่งเป็นเสียงข้างน้อยซึ่งรวมถึงประธานกสทช.ด้วยเนี่ยเห็นว่าเป็นอำนาจของประธานกสทช.ในการดำเนินการคัดเลือกเพื่อให้ได้ชื่อผู้ผ่านในการดำเนินประกาศคัดเลือกนะครับแล้วก็จึงค่อยเสนอชื่อให้กรรมการกสทช.เห็นชอบต่อไป นะครับ ท่านประธานที่เคารพผมขออนุญาตพูดถึงเหตุแทรกซ้อนระหว่างการแต่งตั้งเลขาธิการกสทช.ด้วยนะครับ ในระหว่าง การแต่งตั้งยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับยังจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ตัวเนี่ยกสทช.เสียงข้างมากมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนายไตรรัตน์เลขาธิการกสทช.รักษาการแทนเลขาธิการเนี่ยกรณีสนับสนุนค่าใช้จ่ายซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดรายการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่ามี ข้อสงสัยว่ามีการทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและตามระเบียบนะครับแล้วก็ในที่สุดที่ประชุมกสทช.เสียงข้างมากก็มีมติเปลี่ยนบุคคลผู้ทำหน้าที่รักษาการเลขาธิการกสทช.แต่ประธานกสทช.ก็ไม่ลงนาม ในคำสั่งเปลี่ยนแปลงบุคคลผู้ทำหน้าที่รักษาการ เลขาธิการกสทช.นะครับแล้วก็ต่อมานายไตรรัตน์รองเลขาธิการกสทช.ซึ่งรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.ได้ลงนามยกเลิกคำสั่งคณะกรรมการสอบสวนตัวเองนะครับ ตอนนี้ผลกระทบนะฮะผลกระทบของการที่ไม่มี เลขาธิการกสทช.นะฮะถึงเป็นเวลา3ปีกว่าก็ประการแรกเลยนะคือมันขาดการกลไกในการติดตามตรวจสอบและประเมินผลของบุคคลผู้ทำหน้าที่รักษาการของเลขาธิการกสทช.นะครับประการแรกเลยเรื่องขอบเขตและหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็รวมไปถึงการประเมินผลงานแล้วก็ความโปร่งใสต่างๆนะครับเพราะว่า กฎหมายเวลาที่กำหนดเอาไว้กำหนดว่าให้ตรวจสอบเลขาธิการกสทช.แต่ไม่ได้เขียนครอบคลุมถึงรักษาการเลขาธิการกสทช.นะครับ ก็ แล้วก็ยังมีเหตุแทรกซ้อนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2566 นะครับในวันคือเป็นวันที่กสทช.มีเสียงข้างมากนะมีมติให้เปลี่ยนแปลงบุคคลผู้ทำหน้าที่รักษาการเลขาธิการกสทช.เนี่ย หลังจากนั้นถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2566 เนี่ยนายไตรรัตน์รักษาการเลขาธิการกสทช.ได้ออกคำสั่งเกี่ยวกับการโยกย้ายและแต่งตั้งพนักงานของสำนักงานกสทช.นะฮะ ให้รักษาการแทนมีจำนวนถึงจำนวน 17 คำสั่งนะครับก็มีจำนวนพนักงานของกสทช.ที่ได้รับทั้งประโยชน์และถูกกระทบต่างๆถึงประมาณ215 คนครับ นอกจากนั้นครับก็ยังมีข้อสั่งการของประธานกสทช.และรักษาการเลขาธิการกสทช.เกี่ยวกับการบริหารกิจการภายในของสำนักงานกสทช.นะครับซึ่ง เป็นการขัดขวางการปฏิบัติงานของกสทช.เสียงข้างมากนะคือคำสั่งเนี่ยสรุปได้ดังนี้ก็คือ มีคำสั่งว่าเมื่อสำนักงานกสทช.ส่วนงานภายในหรือพนักงานคนใดได้รับการร้องขอมอบหมายข้อสังเกตเสนอแนะหรือได้รับข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการดำเนินการอย่างใดจากกรรมการกสทช.หรือบุคคลอื่น นอกเหนือจากผู้บังคับบัญชาตามสายการบังคับบัญชาต้องรีบเสนอเลขาธิการกสทช.ให้สั่งการหรือเสนอประสานประธานกสทช.เพื่อทราบหรือสั่งการแล้วแต่กรณีและห้ามมิให้กระทำหรือดำเนินการใดๆก่อนได้รับข้อสั่งการจากประธานกสทช.หรือเลขาธิการกสทช.หากพนักงานและลูกจ้างผู้ใดฝ่าฝืนถือว่ากระทำการผิดวินัยครับขอบพระคุณครับ ครับในส่วนต่อไปผมขอเรียนเชิญท่านประพันธ์ภูลมีครับ
ในส่วนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรครับ